สรุปข่าวเด่นในสัปดาห์นี้ นครไทหนานขอให้ผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ กล้าออกมาขอความช่วยเหลือหากประสบความรุนแรงในครอบครัว เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการดูแลมณฑลหนานโถเปิดโครงการอบรมผู้อนุบาลต่างชาติถึงบ้าน สำนักงานบริหารการส่งเสริมสุขภาพไต้หวันเชิญชวนผู้ที่สูบบุหรี่เลิกสูบบุหรี่ในวันแม่ ตั้งแต่ สิบแปด พฤษภาคมเป็นต้นไปสามารถสั่งซื้อหน้ากากอนามัยเด็ก สี่ ขวบหรือต่ำกว่านั้นได้ สวัสดีค่ะเชิญรับชมข่าว NIA เนื่องจากผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่มีความกังวลในด้านภาษาและไม่เข้าใจในกฎหมายของไต้หวัน กังวลว่าหากเกิดการหย่าร้างก็จะไม่ได้รับสิทธิ์ในการเลี้ยงดูบุตร หรือถูกบังคับให้แยกกับบุตร จึงทำให้เกิดความลังเลไม่กล้าที่จะเข้าแจ้งความ ดังนั้นรัฐบาลนครไทหนานหวังว่าผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ที่แต่งงานมาไต้หวันจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข จึงสนับสนุนให้ผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ที่ได้รับความเดือดร้อนจากการใช้ความรุนแรงในครอบครัว เข้าขอความช่วยเหลือจากศูนย์ป้องกันการใช้ความรุนแรงในครอบครัวของสำนักงานกิจการสังคมนครไถหนาน หรือโทรไปแจ้งตำรวจได้ที่เบอร์ หนึ่งหนึ่งศูนย์ หรือสายด่วนคุ้มครองเด็กและสตรี หนึ่งหนึ่งสาม ซึ่งมีล่ามแปลภาษาคอยให้บริการ ช่องทางการช่วยเหลือที่หลากหลายจะช่วยปกป้องและให้บริการผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ได้ทันเวลาและเป็นที่พึ่งพิงของผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ผู้อนุบาลข้ามชาติมีความแตกต่างในทางศาสนา วัฒนธรรม และภาษา การฝึกอบรมทักษะการดูแลเบื้องต้นในประเทศต้นทางอาจส่งผลกระทบต่อคุณภาพการดูแลผู้สูงอายุได้ รัฐบาลมณฑลหนานโถจึงได้เปิดตัวโครงการฝึกอบรมเพิ่มเติมถึงบ้าน ซึ่งจะส่งเจ้าหน้าที่พร้อมด้วยล่ามแปลภาษาเดินทางไปอบรมผู้อนุบาลข้ามชาติถึงบ้าน เพื่อยกระดับการดูแลของผู้อนุบาลข้ามชาติให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น ผู้ที่ต้องการใช้บริการสามารถเข้าไปยื่นสมัครใช้บริการได้ที่สำนักงานแรงงานสังคมมณฑลหนานโถ โดยไม่มีค่าธรรมเนียมใดๆทั้งสิ้น สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถโทรไปสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สี่ เก้า สอง สอง สาม แปด หก เจ็ด ศูนย์ หรือ สอง สอง สี่ สี่ ศูนย์ แปด สอง ขอบคุณที่ติดตามรับชมข่าวสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ